อ่ะป้อนน้องหน่อยป้อนน้องอาชิ้นเล็กๆป้อนน้อง
อะไรไหมแย สวยอะไรไหมแย สวย
พูดใหม่ที่อร่อยไหมอะไรนะ อัญญาอะไรนะลูกเมื่อกี้หนูพูดว่าอะไรนะ
คือสวยอะไรไหมแก คือสวยอะไรไหมแก
พ่อพ่อกับแจ็คสันหวังใครหล่อกัน
พอ อืม
เอาแบบไม่อคตินะ เอาแบบมาจากใจหนูนะ
เอาแบบจริงๆเลย
เอาแบบจริงๆนะ
เพราะพ่ออาจจะสันหวังอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปจำได้แล้วว่าพ่อหลักดีอีก ว่าพ่อหลักว่ะ
เออ
ก็ตอนนี้
หนูเครียดไหมลูก
เครียด
อืมพ่อเข้าใจพ่อเข้าใจ
ตอนนี้ขอน้องพี่ไปพักนอน
เอ๊ะตาปิ๊ง turn around turn around ซ้ายเท้า
เท้าจ้ำเหรอจ้ำ
นะ
หนูเครียดไหมลูก
เครียด
อืมพ่อเข้าใจพ่อเข้าใจ
ตอนนี้ขอน้องพี่ไปพักนอน
หนูแค่เอานิ้ววางอย่างนี้เหมือนเหมือนปิ้งเหมือนปิ้งหมูอ่ะ
หมูปิ้งมือเหรอหมูปิ้งมือเหรอ
มันต้องทำลูกหนูจะได้ไม่เจ็บมาก
โอเคโอเคโอเค
เออแค่นี้เอง
มันไม่ต้องมันต้องพลิกขนาดนั้น
โอเค ห้องพูด เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผลไม้ติดคอ
ห้ามพูดไปกินไปใช่ไหมลูก
ใช่อย่าติดเดี๋ยวผลไม้ติดคอ หัวบีบีเยอะโตอูก็ไปหาหมอเลย
หรอแล้วหมอจะทำยังไงให้ลูก
จะฉีดยาโจจะเจ็บ มันไปเสียใจมากเลยมันไปเสียใจมากเลย
เสียใจเรื่องอะไรครับ
ยังใจพี่ฟ้าไม่ขับคุณ ไม่ขับคุณคันนี้ มีไม่กี่อันนี้ อังมาไหลนะ ปุ๊บปุ๊บมามีปุ๊บปุ๊บมามี ปุ๊บปุ๊บมามีปุ๊บปุ๊บมามี ตาถูหัวเลยเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บจะซื้อให้ตาถูหัวเลยเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บจะซื้อให้